สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับหน่วยล่างสูตรที่6นะครับผมเป็นสูตรเลขดับนะครับแนวทางนะครับผมใช้หลักพันบวกหลักพันหลักร้อยบวกหลักร้อยนะครับผมก็คือหลักพันบวกหลักพันบวกหลักร้อยบวกหลักร้อยนะครับผมนะนี่คือสูตรนะครับผม ผมจะใช้แนวทางย้อนหลังแค่10งวดเท่านั้นนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่1มีนานะครับ64นะครับมาเริ่มกันเลยนะครับผมนะ6 4เป็น10 6 4เป็น10ก็คือได้20ได้0เป็นเลขดับบอก73หลักหน่วยเป็นเลข3นะครับเลขดับเป็นเลข0 0ดับ0ไม่มานะครับวันที่16มีนา5 4 20นะครับผมได้0เป็นเลขดับบอก19หลักหน่วยเป็นเลข9เลขดับเป็นเลข0 0ดับ0ไม่มานะครับวันที่1เมษายน4บวก4เป็น8ได้8เป็นเลขดับบอก0 5หลักหน่วยเป็นเลข5เลขดับเป็นเลข8 8ดับ8ไม่มาแล้วก็วันที่16เมษายน4 2 4เป็น8นะครับผม ได้8เป็นเลขดับบอก5 6หลักหน่วยเป็นเลข6เลขดับเป็นเลข8 8ดับ8ไม่มานะครับแล้วก็วันที่2พฤษภาคม7บวก7เป็น14ได้4เป็นเลขดับบอก1 8หลักหน่วยเป็นเลข8เลขดับเป็นเลข4 4ดับ4ไม่มานะครับ16พฤษภานะครับ3บวก3เป็น6ก็คือ2 2เป็น4 5 6นะครับเป็น6ได้6เป็นเลขดับบอก1 4หลักหน่วยเป็นเลข4เลขดับเป็นเลข6 6ดับ6ไม่มานะครับ1มิถุนายนนะครับ ก็จะเป็น5 5เป็น10นะครับ4 4เป็น8ได้8เป็นเลขดับนะครับก็ออก4 5หลักหน่วยเป็นเลข5เลขดับเป็นเลข8 8ดับ8ไม่มานะครับ16มิถุนา8เอ้ย9บวก9เป็น18นะครับเอา8นะครับบวก2เป็น10บวกอีก2เป็น12นะครับผมได้2เป็นเลขดับบอก1 9 R 1 7นะครับผมหลักหน่วยเป็นเลข7เลขดับเป็นเลข2 2ดับ2ไม่มานะครับ1กรกฎาคม8 8 16นะครับ16บวกด้วย1เป็น17บวกอีก1เป็น18ได้8เป็นเลขดับบอก2 9หลักหน่วยเป็นเลข9เลขดับเป็นเลข8 8ดับ8ไม่มานะครับแล้วก็วันที่16กรกฎาคมนะครับ55เป็น10นะครับบวกด้วย3เป็น13บวกอีก3ก็เป็น16ได้6เป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ